มาลุ้น มาลุ้นค่ะ มาลุ้น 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 นี่นะพี่น้อง ว้าว ปื๊ด ขาวจั๊วะ พุ้นน่ะ ขี้กันอยู่บัดนี้ พุ้นน่ะ <laughs> โอ้ หมานแล้ว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นเคลียร์มาถมไว้เด้นี่เนาะ อันผู้เพิ่นเคลียร์ก่อนน่ะ ดินมันก็เลยพุย เด้พี่น้องนะคะ พุ้นน่ะ โอ้ย สะออนหลาย เบิ่งอันนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งในเงาหญ้านี่ค่ะ เบิ่งละ น่ะ โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวจังได๋ละ สี่ ห้า โอ้ พอละค่ะ เห็ดชุดแรกแหกหมานของเฮามื้อนี้ค่ะพี่น้อง เอา เพิ่งขึ้นเขามาเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้ใส่ถุงมือคือเก่าล่ะ <laughs> หมานแล้ว หมานแต่เช้าแล้วมื้อนี้ นี่ค่ะ ออกเป็นหมู่เป็นหมู่เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มีแต่ไข่งามๆเนาะค่ะ นั่น ได้กำหนึ่งค่ะ มีอีกจุ่มหนึ่งค่ะ หมู่เดียวกันได้ค่ะเนี่ย เบิ่งแต่ละไข่ มื้อนี้ฝนบ่ตกไต่เนาะค่ะ เมื่อวานนี่เห็ดหัวโล้น โอ้ อันนี้แมงกินค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะค่ะ เอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกตามเคยเนาะค่ะ อยู่เทิงเขาค่ะ มาเคลียร์เห็ดเผาะนะคะ มื้อนี้ เมื่อวานเฮาได้ไปบักหลายหนึ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาซ้ำอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ ก็ไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่าละค่ะ ว่าสาวแพรวสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องหน่อยหลายส่ำใดเนาะค่ะ พิกัดก็ภูเป่งคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะบรรยากาศ ดีดีค่ะ ตอนนี้แพรวขึ้นมาฮอดยอดเขาแล้วเนาะค่ะ ไปลุ้นกันเรื่อยๆคือเก่าละค่ะ ไปค่ะ มาลุ้น มาลุ้นค่ะ มาลุ้น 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 นี่นะพี่น้อง ว้าว ปื๊ด ขาวจั๊วะ พุ้นน่ะ ขี้กันอยู่บัดนี้ พุ้นน่ะ <laughs> โอ้ หมานแล้ว พุ้นน่ะ งามๆเลยค่ะ สุดยอดเลยพี่น้องค่ะ ถ่ายรูปกันเด้อ นี่ เก็บค่ะ <laughs> นี่ลายอีกต่างหาก มึงเลยค่ะ เฮ้ย ขาวดีขนาด เป็นกำอยู่บัดนี้ นะคะ อู้ อ่อนๆ เลยเนาะค่ะ เคลียร์เบิ่งก่อนค่ะ นั่น ออกมาอีกแล้ว ไข่หนึ่ง นี่ ไข่หนึ่ง โอ้ ไข่หน่อย
เนี่ยมันเหลียวบ่เห็นเด้อ มันต้อง
เนาะ มันต้องเคลียร์มื้อนี่ เมื่อวานเฮาย่างเก็บเอา มื้อนี้เฮาต้องเคลียร์ค่ะ จ้า นะคะ โอ้ย พุ้นนะ เพิ่นเคลียร์มาถมไว้เด้นี่เนาะ อันผู้เพิ่นเคลียร์ก่อนน่ะ ดินมันก็เลยพุย เดี๋ยวพี่น้องนะคะ พุ้นนะ โอ้ย สะออนหลาย
ข้าวเก็บได้
ขาวคัก <laughs> โอ้ย เคี่ยวโลดค่ะ เคี่ยวโลด เคลียร์มันก่อน เบิดแล้วล่ะ ได้กำหนึ่ง พออีกแล้วค่ะ เนี่ย เคลียร์ออกอีกแล้ว <laughs> มันแตกมุยุมิดีดีค่ะพี่น้อง แม่นบ่ บ่แม่น นี่ค่ะ นี่ มันงามเลย โอ้ หาถุงมือใส่ก่อนค่ะพี่น้อง แฟบ น้อยๆๆ แฟบเบิดเนาะค่ะ ขาวดีดีค่ะนะ ค่ะ หมูนี่ เบิ่งแมงกิน ออกใหม่ก็หลาย แก่ก็หลาย อันนี้ก็แตกอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ เนี่ย มึงอันนี้ค่ะ สองไข่ เขี่ยอีก เดี๋ยวค่อยเคลียร์ขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นบ่พี่น้อง มันอยู่ใต้ขี้ดินเนาะค่ะ มึง จังซี่แฟบเด้ค่ะนะ มันบ่ตึง ให้ถึงจ้ะ ตรงนี้อีก ว่าแม่นละ นี่ค่ะ เพราะว่ามันแตกเห็นอยู่นะพี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวออกมา ไข่น้อยๆ นี่ก็น่าสิแฟบ แต่อันนี้เต็มอยู่ค่ะ เบิ่งอันนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งในเงาหญ้านี่ค่ะ เบิ่งละ น่ะ โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวจังได๋ละ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดไข่ค่ะ พออีกแล้วค่ะ มีสี่ไข่นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ ไข่นี่น้อยหน่อย มาไปได้ก็สิเอาไปเนาะ สาวแพรวก็ได้ ถมไว้เทียมมันไง ปาด เบิ่งไข่นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งก่อน เคลียร์มันก่อนอะ นี่ ปะติงโท โอ้โห ของแท้ เหี่ยแตกมูยุอยู่ค่ะ เบิ่งเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เก็บ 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 ไปลอยเอาเห็ดบ่เอิ้นเว้ย คักหลาย
โอ้ย เขาขึ้นไปนั่งถ่าหมู่เทิงพุ้นน่ะ
นี่ค่ะ อีกสามไข่ นี่ค่ะ แตกมุยุมิ จ้าพี่น้อง ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วเนาะค่ะ แพรวก็สิมาสรุปผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ถ่ายบ่ได้เต็มที่ปานใดนะคะ พี่น้อง ก็ได้ถ่ายแน่บ่ได้ถ่ายแน่คือเก่าเฮาแล้วเนาะค่ะ หม่องใดหนาๆ หม่องใดเป็นตาถ่ายจั่งได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ของสาวแพรวมื้อนี้ก็บ่หมานส่ำมื้อวานเนาะค่ะ มื้อนี้ได้ครึ่งกะต่าอยู่เนาะค่ะ เนี่ยมีแต่ไข่อ่อนๆ งามๆ เลยค่ะ มื้อนี้เคลียร์ไปจั่งใดก็ขาวจุนพูนอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ของบ่าวอีทมื้อเนี่ยค่ะ บ่าวอีทก็ส่งหมานอยู่เนาะค่ะ หมานกว่าเมื่อวานพร้อมพุ้นละค่ะพี่น้อง เห็ดก็มีอ่อนมีแก่ปนๆ กันไปเนาะค่ะ ถามว่าเกิดใหม่ก็มี ไข่น้อยๆ ก็หลายอยู่เนาะค่ะ แต่ไข่น้อยๆ มันก็เริ่มลีบเริ่มหยังแล้วเนาะพี่น้อง มันก็น่าสิบ่เป็นเชื้อไปเรื่อยๆ ดอกค่ะ น่าสิเป็นสุดส่ำนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดก็ยังอ่อนดีอยู่นะคะ เอา สำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเลยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ